โอ้ไม่ เขาเสียชีวิตตัวหนึ่งอ่ะ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Cult of the Lamb Relics of the Old Faith นั่นเอง วันนี้จะมาอยู่กันใน part ที่ สิบสาม กันแล้ว ซึ่ง part นี้ผมว่าผมจะลอง เล่นไอ้ตรงกลางดูอ่ะ ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไร เนี่ย ไอ้หลุมตรงกลางเนี่ย แต่ว่าก่อนที่ผมจะเล่นอ่ะ ผมขอปลดล็อกประตูที่สองก่อนเลย ฉันจะสั่งเวย ผมลองอัญเชิญตัวนี้ดู โอ้โห อ๋อ แค่ตัวเดียวเองเหรอ โอ้ โอเค ถ้าปัจจุบันนี้ล่ะ ออกกำลังชาร์จ โอเค ผมเข้าใจแล้ว ตอนแรกผมนึกว่ามันต้องใช้สาวกทั้งสิบหกคน ผมก็เลยแบบไปรับสาวกมาเยอะแยะเลย ถ้างั้นเราไปสู่ดินแดนชำระบาปกันเลยละกัน วันเวลาจะถูกหยุดนิ่ง อะไรอะเครื่องแต่งกายอันสูงส่งเหมาะกับผู้นำลัทธิโบนัสชุดเพิ่มเติมสุดทั้งห้าสิบอ๋อ อันนี้คือถูกล็อกใช่ไหม ผมใช้อย่างอื่นไม่ได้อะ นอกจากใช้อันนี้ อุ้ย อ๋อ เป็นทางนี้หรอ อันนี้คืออะไรอ่ะ ดาร์ควูด โอเค กีตาสรพิษของครับ ส่วนนี้ก็คือระเบิด โอเค จุย แก ตายซะ ชิ้นส่วนน้ำตาแห่งเทพ อย่างนั้นเหรอ โอ้ย ระยะโจมตีมันสั้นมาก อุ๊ย ป้าเอ้ย ตาแห่งเทพ ผมจะลงไปข้างล่าง หรือจะขึ้นไปดี ผมลงไปละกัน อุ๊ย ป่าเอ้ย แก ลงไปอีก นะฮะ โอเค ทางเนี้ย นี่ก็คือทางไปต่อ โอ้พลังชีวิตเต็มแล้ว เจ้าเห็ดพิษนี่ล่ะ คืออะไร อ๋อ ก็คือมันจะไล่ตามด่านใช่ป่ะ จากประตูแรกไปยังประตูสุดท้าย อ๋อ โอเค โอเค ผมเข้าใจแล้ว นี่นะ จงสิ้นชีพซะ อุ้ย ป้าเอ้ย ไม่มีหัวใจที่ติดเชื้อให้ผมบ้างเลยเหรอ ไม่เป็นไร เจ้ากบ โอเค นี่แน่ อุ้ย ป้าเอ๋ย แก ไปต่อกันเลยแล้วกัน กระสุนระเบิด นี้แล้วกัน ไปใต้น้ำ ตอนนี้เราเข้ามาถึงด่านของ คาคารามาสแล้ว อ๋อผมก็ไม่ได้วัตถุดิบด้วยใช่ป่ะ เนี่ยผมตัดหญ้าทุบคริสตัลผมก็ไม่ได้อะไรเลย โอเค น้ำชิ้นส่วนน้ำตาลแห่งเทพ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยนี่แน่ วางระเบิดซะ เฮ้ย โอเค ไปต่อเลยละกัน โอ้ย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  ผมเกือบลืมว่ามันมีนี่ด้วย ไอ้ไฟแดงๆ โอเค เอาหัวใจให้ผมหน่อยครับไม่มีแล้วใช่ไหม ไม่มีก็ไม่มี ไปด่านต่อไปเลยมามา นี่แน่ อือ ฉันต้องกำจัดตัวฮิวก่อนเลยละกันเลย นี่นะเรียบร้อย อยากได้คริสตัลแต่ผมก็เก็บไม่ได้อยู่ดี ไม่เป็นไร ค้อน ไม่เอา อันนี้แล้วกัน ว้าวด่านแมงมุม ด่านของซามูระอีกแล้วเหรอ มา นี่แน่ฉันจะทำลายรูปปั้นแกให้หมดเลย ไอ ผมละเกียดจริงๆเลยผมไม่ได้เล่น ตั้งนานในด่านนี้เออ ผมควรใช้มันแต่แรก บ้าเอ้ย อือ ทำลายรังแมงมุมให้หมดก่อน เดี๋ยวมันจะเกิดโอ้ยมันเกิดจนได้เอ้ย นี่แหละผมไม่ชอบเลยเออ เอ้ย บ้าเอ้ย เฮ้ยเย้ยอย่านะอย่าโอเค จงตายซะเจ้าแมงป่อง อือโอเคเฮ้ย โอเค ยากมาก อะไรอะไรอะไรโอเคโอเค โอเค มา นี่นะเจ้าแมงมุม โอเค เลือดเหลือแค่สองหลอด โอ้ยโอ้ย ศัตรูมันอึดมากเลยอะแทบตีไม่เข้า โอเค เหลือหลอดครึ่งแล้วเลือด ขั้นสิบสองกับเอากิจดีกว่า งั้นเดี๋ยวผมตีไม่เข้า อุ้ยเป็นกระดูกเต็มเลยอ่ะ เฮ้ยโอ้ยผมโดนมันตีได้อย่างไงอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยอยู่นานไม่ได้ นี่ไงแมงมุมมันงอก โอเค ขอหัวใจแล้วกัน มีหัวใจให้ผมไหมหัวใจ โอเคต่อไปก็คือทางไปต่อ ต่อไปก็ห้องบอส มันถึงเจองี้เลยโหรอ พญาอาโรเซอร์ ใจเย็นนะโอ้ยเฮ้ยอย่า นี่นะ โห โหผมไม่น่าจะชนะแน่เลยอ่ะ นี่อะไรนี่อะไรนี่อะไรพิษเหรอ เฮ้ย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 โอเค เฮ้ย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 อย่า โอเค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  อุ้ยอุ้ยผมลบผมลบอุ้ย มรณะสักขี อุ้ยคราวนี้เป็นหนอน แสดงว่าแต่ละห้องมันไม่เหมือนกันสินะมันสุ่มเอ้ย เจย เจย ออกไปได้เร็ว อุ้ย แมงมุมแบบ ผมโคตรเกลียดอะ มันเป็นบอสสองตัวเหรอ ผมต้อง กำจัด แมงมุมให้ได้ก่อน โอเค เอ้ย ผมโดนสะกิดนิดนึงอ่ะ เข้ามา เข้ามาโอเคหนึ่งสอง หนึ่งสองแรดลบโอเค โอ้ย โอ้ยแก ตายซะโอเคตายแล้วมันตายแล้วมันตายแล้วโอเคทีนี้ก็ง่ายละ นี่นะ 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 หลบ เท่านี้ผมก็หลบ โอเค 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 หลบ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 อ่า นี่นะ นี่นะ โอ้ยแมงมุมมาอีกแล้วว่ะ เอ้ย เฮ้ย เอ้ย หลบ เอ้ย หลบ โอเค นี่นะ มา โอเค หลบ ตี หลบ ตี แล้วก็แดดหลบ โอเค อือ อือ โอเค เอ้ย แมงมุมมันมาอีกแล้วเว้ย โอเค โอเค เอ้ย อย่านะ โอเค ผมต้องชนะมันให้ได้ เอ้ย โอเค โอเค ผมชนะมันได้แล้ว หัวใจแค่ครึ่งดวง นาบูบีหมดเลย เจอน้องแกะของข้า โอเค นี่สุบทชนะมันได้แล้ว โคตรเหนื่อยครับ เหนื่อยเกิน อ๋อ คือไม่มีทางไปต่อใช่ไหม ให้กลับไปยังลัทธิ โอ้ พวกนอกรีตผู้พ่ายแพ้ นี่สุข้ากลับมาแล้ว กำลังชาร์จ อ่า เอาน้ำตาเทพเจ้าไป ได้ศิลาอีกแล้วสินะ ศิลาบัญญัติอีกแล้ว โอเค เอ้ยเดี๋ยวผมซื้อสาวกก่อน เอาไป แล้วผมขอดูก่อนนะว่าประตูบานสุดท้าย มันใช้สาวกขั้นอะไร มันกำลังชาร์จอย่างเดียว ก็จำไม่ได้แล้วฮะ เก็บข้าวทิศตน ถ้างั้นเดี๋ยวผมลองไปดูไอ้นี่ก่อนเลยแล้วกัน ไอ้ตรงท่าเรือลักลอบของเถื่อนเนี่ย ผมจำได้ว่าผม ยังทำ quest มันไม่เสร็จเลยไอ้มอบ ในตาพยานนะนะ นี่เลยเอาไป เจ้ายังมีในตาเหลืออีกเหรอเนี่ยพริมโบเริ่มที่จะเห็นเสน่ห์ของเจ้าแล้ว การรักษาความปลอดภัยเป็นสิ่งที่พริมโบให้ความสำคัญเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะเป็นอย่างยิ่งในการทำการค้า แต่ข้าไม่คิดจะก้มหัวให้ผู้อื่นหรอกนะ ดังนั้นอย่าคิดเที่ยวมาเปลี่ยนแปลงแม่แก่อย่างพิมโบเลย เหลืออีกแค่สองดวงเท่านั้น นี่คิดว่าจะเป็นของตอบแทนของเจ้าละกัน ขอบใจนะ โอเค มา เอาไป หรือว่านี่คือในตาดวงที่สามที่เจ้าเป็นผู้ที่อันตรายมากกว่าที่พิมโบคาดคิดไว้เสียอีก อืม พิมโบอยากได้ความปลอดภัยที่จะทำการค้าได้ข้าคิดว่าเจ้าลูกแกะจะให้สิ่งนั้นแต่พิมโบเป็นผู้ที่ดุร้ายและไม่อาจจะรับใช้ผู้ใดนอกจากตนเองได้ แต่พยานตนสุดท้ายที่สามารถจมเรือของข้าได้ การค้าก็ถือว่าเป็นวิถีชีวิตของพิมโบถ้าเกิดขาดมันไปชีวิตของข้าจะเหลืออะไรอีกกันนะ ก็ได้เอาในตาดวงสุดท้ายมาวางบนฝ่ามือของข้า แล้วข้าก็จะยอมก้มหัวกับเจ้าและจะปฏิบัติตามวิถีชีวิตของเจ้า โอเค เดี๋ยวรอสักครู่นะ เดี๋ยวฉันจะเอาในตาดวงที่สามมาให้เจ้าเองเจ้าพริมโบ ถ้างั้นสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะ บ๊ายบาย